ครับเป็นกำลังฮอตนะครับ มีคำถามว่า เรื่องโรคแอนแทรกนะครับเกี่ยวกับโรคแอนแทรกนะครับ แล้วก็ลาวกัมพูชาระงับนำเข้าเนื้อสัตว์จากประเทศไทยนอกจากเนื้อวัวแล้วยังรวมไปถึงเนื้อหมูด้วย คือเขาอยากทราบว่าอยากทราบลักษณะทั่วไปของโรคแอนแทรกนะครับ แล้วก็สามารถเกิดขึ้นกับหมูมีชีวิตได้หรือไม่นะครับก็ ท่านอาจารย์
โอเคนะครับ เราคุยกันเรื่อง ASF เนาะแต่ตอนนี้ Anthrax มาชิงซีนซะก่อนนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าเรามองเนี่ยเมื่อปีก่อนเราเห็นว่ามันมีโรคเกิดที่ทางลาวเนาะแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าพื้นฐานทั่วไปของโรค Anthrax มันเป็นแบคทีเรีย ASF เป็นไวรัส แต่ความเหมือนของมันก็คือว่ามันอยู่คงทนในสิ่งแวดล้อม Anthrax โดยเฉพาะถ้าเป็นสปอร์เนี่ยอยู่ได้ไม่ต่ำกว่า 50 ปี เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดในพื้นที่นั้นแล้ว มันก็จะอยู่ เราทำยังไงที่จะเลี่ยงมันก็คือต้องระวังและต้องมีความรู้เนาะทีเนี้ยเมื่อกี้คำถามถามว่าแอนแทรกมันติดในไหนได้บ้าง ในหมูเป็นได้ไหมเป็นได้ นะครับ แต่ หมูมันไม่ได้ไปปล่อยอยู่ในพื้นที่เนาะแอนแทรกส่วนมากก็มันจะแฝงอยู่กับตัวพื้นดิน นะครับนั่นก็คือวัวเวลาไปกินหญ้าเนี่ยมันจะสูดเอาสปอร์เข้าไปแล้วก็ป่วย แล้วสัตว์ที่กินเนื้อวัวก็จะไปติดโรคทีนี้ในคนนะครับจะเห็นว่าในคนเวลาติดโรคแอนแทรกหนึ่งก็คือการกิน สองคือการสัมผัส สัมผัสก็คือถ้ามือมีแผล ถ้าเราเห็นในรูปนะแผลเหมือนบุหรี่จี้ อันนั้นคือรอยโรคเฉพาะในคนถ้าสัมผัสนั้นถ้าเราเห็นนั่นคือสิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง นะครับในคนสามารถติดจากการหายใจเอาสปอร์ได้แต่น้อยมาก นะครับแต่ถ้าติดแล้วก็จะตายเหมือนในวัวเพราะว่ามันทำให้เกิดโลหิตเป็นพิษนะครับงั้นในวัวที่ตายก็จะมีเลือดออกที่จมูกทางทวารทั้งหมดเพราะมันตายเพราะโลหิตเป็นพิษนะครับงั้นคนจะติดจากการกินกับการสัมผัสเป็นหลักในหมู นะครับรอยโรคจะมีสองแบบก็คือเหมือนโรควัวเวลาโรควัวเป็นโรคคอบวมกับ ลำไส้แดงๆก็คือเป็นเขาเรียกเป็นระบบทางเดินอาหารที่จากการกินงั้นในหมูเนี่ยส่วนมากโอกาสน้อยมากเพราะหมูเราเลี้ยงเป็นระบบฟาร์มนะครับแต่ถ้าเป็นหมูป่าหรือหมูที่เลี้ยงข้างนอกโอกาสที่มีความคล้ายแอนแทรกก็คือการสัมผัสก็จะมีเพราะว่าเวลามันตายแล้วเลือดออกเหมือนกันก็จะคล้ายกับ ASF นะครับแล้วการสัมผัสจากพื้นดินในโรคอย่างหนึ่งที่จะเจอในบ้านเราคือโรคเมลอยนะครับจะเป็นเหมือนฝีนะครับ เพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่เคยเจอแอนแทรกแล้วนะครับเราห้ามไปชำแหละเพราะถ้าเราชำแหละปุ๊บเลือดในตัววัวหรือตัวควายก็จะออกมาปนเปื้อนแล้วมันจะกลายเป็นสปอร์ สปอร์อยู่ได้ 40-50 ปีนะครับแต่ถ้าความร้อนเนี่ยจะฆ่ามันได้ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า15 นาทีเวลาเราต้มนะครับแต่ถ้าเป็น toxin มันค่อนข้างจะทนนะครับงั้นตรงนี้เองความรู้เรื่องแอนแทรก นะครับถ้าเราเจอในพื้นที่ที่มีการระบาดก็ต้องโซนนั้นเนี่ยอาจจะต้องใส่ปูนขาวนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องระวังอย่าให้วัวหรือควายไปกินหญ้าแถวนั้นแล้วตรงนั้นก็ต้องเขตวงเอาไว้ว่าเชื้อมันอยู่ตรงนั้นไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีนะครับ